อริยสัจ นี่ที่ว่าทำไมพุทธเจ้า จึงตรัสรู้ที่ทุกข์ เพราะอะไรเป็นตัวต้นเหตุแห่งทุกข์ตัวสมุทัย นั่น อะไรเป็นตัวดับทุกข์ได้นิโรธะ ทางเดินในการดับทุกข์เดินมาแบบไหนนั่นแหละที่ว่ามรรค ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแต่ความเป็นจริงแล้วเห็นทุกข์แล้วไม่ได้ไปทำเป็น ใช่ไหมล่ะเราก็ทุกข์มันทำพอเราเห็นอย่างนั้นเราก็ต้องปฏิบัติแบบสุดโต่งนั่นแหละคือมรรคของเราเนี่ย ศีลสมาธิปัญญาคือมรรคของเรามันเป็นมาตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรมาไม่ต้องไปพูดถึงว่าจะมาขยับอย่างนั้นจะมาขยับอย่างนี้พอเห็นทุกข์แล้วก็ตัดสินปัญหากันเลยมรรคตอนนั้นก็คือห้ามหันกันตอนนั้นนั่นแหละคือมรรคของเรา คือทางของเราที่จะห้ามหันกับจุดนั้นจุดนั้นจุดนั้นเป็นอย่างนั้น โอ้นี่แหละถ้ากลัวเป็นกลัวตายไม่มีทางรู้ไม่สามารถที่จะเห็นรู้และก็คลายสะบั้นออกจากกันระหว่าง ความทุกข์ทรมาน และจะเห็นความสุขที่เป็นธรรมชาติได้ยากที่สุดถ้ากลัวเป็นกลัวตายไม่ว่าเขาไม่ว่าเราใช่ไหมเราก็เป็นมาก่อน ถ้ามันสร้างบารมียังไม่ถึงมันต้องเป็นมาเป็นแล้วเป็นกันทั้งนั้นร้อยทั้งร้อยล้านทั้งล้านแต่ถ้าบารมีถึงแล้วก็ร้อยทั้งร้อยล้านทั้งล้านเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยภาคปฏิบัตินั่นมันเป็นอย่างนั้น พอเราไป <coughs> เห็นอย่างนั้นปั๊บโอ้เนี่ยที่บอกว่าระเบิดตูมเลย เห็นใจอย่างเดียวเห็นไหมกายมันหายไปแล้ว ทั้งที่สดสดร้อนร้อนนี่ที่ออกจากทางจงกรมและความไม่กวาดแล้วนี่นั่นแหละก็จะมากวาดลานวัดนั่นเห็นไหมล่ะมันเป็นทุกขณะจิตใช่ไหมอากาลิโกไม่จำกัดกาล นี่แหละธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นอากาลิโกไม่จำกัดกาลเวลา ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำมันไม่จำกัดกาลเวลาของมันหรอกถ้ามันรู้มันก็รู้เลยเห็นมันก็เห็นเลยป้างป้างไปเลยในขณะนั้นเดี๋ยวนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกันที่จะบอกว่าเวลานั้นเวลานี้เวลานั่งภาวนาเวลาเดินจงกรมมันไม่เกี่ยวกันนี่แหละอากาลิโก ไม่จำกัดกาลเวลา โอ้สุดโต่งเลย